สวัสดีค่ะ พบเจอกับมิสโมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มิสโมก็มาเก็บเห็ด มิสโมก็พ้อเห็ดกลุ่มแรกจ้ะ มิสโมเพิ่งเข้ามาเนาะค่ะเนาะ มิสโมก็ว่าสิเอามีดตัดจ้ะ เอามีดตัดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเห็ดกลุ่มแรก มื้อนี้ก็มื้อฝนตกจ้ะ หายากอยู่ เพราะว่าเพื่อนๆ ของมิสโมก็พากันมาหาเห็ดเนาะจ้ะเนาะ
Oh, voilà, toute une famille là, Mo. Mat. Ah ouais. C'est une michto.
นี่จ้า มิสโมก็สิตัดเนาะจ้า เห็ดดอกนี้
Ça porte même. Mais non.
เดี๋ยวมิสโมขออนุญาตตัดก่อนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเอาดึงมันขึ้นมาเนาะจ้าเนาะ โอเค เสียงหมาก็หลายเนาะจ้าเนาะ หมาก็หลายเพราะหมา
C'est bien, non?
อะต้อง โอ้ย เบิ่งทั้งหมาทั้งหลานเนาะจ้า มากันยึงยางยึงยางยึงยางเลยจ้า เบิ่ง <laughs> มิสโมก็ตัดเห็ดมันก็เริ่มบานแน่แล้วนะจ้า โมก็สิตัดอีกขา อีกดอกหนึ่งเนาะจ้า นี่จ้า โอ้ สวยจ้า สามดอกก็สิได้แกงหนึ่งละจ้านี่ มิสโมขออนุญาตตัด ขออนุญาตตัดขามันขึ้นมาเนาะจ้าเนาะ โอ้ย นี่สวยแฮงจ้า เบิ่งละ
Elle est beau.
นี่เนาะจ้า มาจ้า ไปเก็บเห็ดกับมิสโมค่ะ มามามา ไปกับมิสโมเนาะจ้าเนาะ เบิ่งแน่ หมากับมาเพราะหมาเนาะจ้าเนาะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ มิสโมเจออีกแล้วจ้า ดอกหนึ่ง ดอกเพิ่นก็น้อยหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยู่ในโพรงหญ้านี่เนาะจ้าเนาะ เบิ่งละ ดอกกำลังงามเลยจ้า เบิ่ง นี่แหละจ้า คันเฮาพ้อเนี่ย เฮาก็สิพ้อเป็นฟามี่เนาะค่ะเนาะ เป็นอัน เป็นกลุ่มเนาะค่ะเนาะ ขาเพิ่นนี่ก็สิอ้วนเนาะค่ะ อวบอ้วน มันจะมิสโมตัดขาก่อน โอเคค่ะ สวยงามจ้ะ ทั้งฝนตกนำเนาะจ้าเนาะ ปิดไว้ก่อนจ้ะ อันนี้ปิดไว้คืน นี่จ้า คันเพิ่นอยู่เพิ่นก็สิอยู่นำพงหญ้าเนาะค่ะเนาะ หากะหา ดอกขาวๆ ที่สะท้อนขึ้นมาอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวมิสโมสิหาต่อเนาะค่ะเนาะ หาต่อไปเรื่อยๆ จ้ะ มึง มิสโมก็ออกมาบ่องที่เงียบที่สุดแล้วจ้า บ่องนี้ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ไปกับมิสโมเนาะค่ะเนาะ มิสโมขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณเพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะ ที่เบิ่งวิดีโอ ที่เบิ่งคลิปของมิสโมเกิน 3 ถึง 5 นาทีเนาะจ้าเนาะ มิสโมหาเห็ดต่อก่อนเด้อจ้าเด้อ นี่จ้ะ มิสโมก็พ้ออีกแล้วเนาะค่ะ ดอกน้อยๆ เนาะจ้าเนาะ แน่นนะคะนะ แบบนี้ โอเคค่ะ มิสโมก็สิขออนุญาตเอาอยู่จ้า เพราะว่ามิสโมมาช้าค่ะมื้อนี้ มิสโมเพิ่งเข้ามาเนาะจ้าเนาะ โอเคค่ะ หาต่อไปกับมิสโมเนาะจ้า